สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวบิ๊กจะมาแนะนำในเรื่องของระบบ Navigator มันจะมีลูกค้าหลาย ๆ ท่านที่เห็นถามเข้ามาว่าออกรถไปแล้ว Navigator ทำไมถึงใช้งานไม่ได้เลยในวันรับรถ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันครับ สำหรับลูกค้าที่เพิ่งรับรถใหม่ไปเป็นกันไหมครับ เวลาที่ใช้ระบบ Navigator ในครั้งแรกเนี่ยหน้าจอไม่สามารถใช้งานได้ เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันนะครับ ผมจะสอนวิธีการเซตในครั้งแรก เพื่อให้ระบบ Navigator ใช้งานได้ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้ลูกค้าเข้าที่รูปหน้ารถนะครับ แล้วเปิดไปในส่วนของ Wi-Fi นะครับ แล้วก็แนะนำให้แชร์ Hotspot ของโทรศัพท์ตัวเอง หรือจะเป็น Wi-Fi บ้านก็ได้ เพื่อเชื่อมต่อ พอลูกค้าเจอในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับ ของตัวเองแล้ว ก็แนะนำให้กดเชื่อมต่อ กดเชื่อมต่อได้เลยครับ หลังจากเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ให้ลูกค้ากดไปที่ในส่วนของ Navigator แล้วก็กด Connect ในครั้งแรกนะครับ แค่นี้เองครับ Navigator ก็จะใช้งานได้แล้ว แค่เรากระตุ้นในส่วนของตัวระบบในครั้งแรก อันนี้ก็จะเริ่มใช้งานได้ปกติครับ